สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้คือคลิป เรื่องอะไรที่เขาไม่อยากให้คุณรู้ เป็นการอ่านไพ่แบบแรนดอมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูคำทำนายกันได้เลยนะคะ เรื่องอะไรที่เขาไม่อยากให้คุณรู้ เขามีอะไรปิดบังคุณอยู่ Queen of Swords King of Wands Two of Cups Nine of Swords อ๋อ King of Pentacles Eight of Cups Nine of Swords Four of Cups The Emperor Four of Swords คนนี้นะ เป็นคนที่แบบ จะบอกไงดีอะเขาดูเป็นคนขี้ระแวงอะค่ะ แล้วก็แบบ เป็นคนคิดมากอะเป็นคนที่ชอบคิดไปเอง คิดร้ายไว้ก่อนด้วยนะ คิดแบบในแง่ร้าย แง่ลบเอาไว้ก่อน จินตนาการอะไรไปเองอะไรเงี้ย น่าจะเป็นคนขี้หึงด้วยอะ ขี้หึง ขี้หวง แล้วก็ขี้กังวล ขี้กลัว แล้วเขาอะ ด้วยความที่แบบ คิดไปไกลแล้ว คิดมากไปเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย เขาพยายามที่จะแสดงออกโดยการที่ ข่มคุณเอาไว้ ทำตัวแบบ นิ่งๆ ทำตัวเฉยชา ทำตัวเหมือนไม่สนใจใยดีคุณ แต่เขาอะ กลัวคุณทิ้งเขาไปมากเลยอะ คือเขาอยากจะเป็นคนที่แบบคุมเกมอะค่ะ เป็นคนที่เอาคุณอยู่ เป็นคนที่ เป็นผู้นำ เขาไม่อยากให้คุณอยู่เหนือกว่าเขา เพราะเขากลัว จริงๆแล้วในใจลึกๆของเขาอะเขากลัวว่า คุณจะไป สนใจคนอื่น ถ้าคุณอยู่เหนือกว่าเขาอย่างเงี้ย ถ้าเขายอมคุณ แล้วคุณมีอำนาจเหนือเขาอะ คุณอาจจะทำอะไรโดยที่แบบไม่แคร์เขา คุณอาจจะไม่กลัวไม่เกรงเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอาจจะทำอะไรตามใจคุณ ซึ่ง เขากลัว ถ้าคุณแบบวันดีคืนดีคุณเกิดอยากเปลี่ยนใจคุณเกิดอยากไปหาคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาไม่กดคุณเอาไว้ถ้าเขาไม่ข่มคุณเอาไว้หรือทำ แสดงอำนาจให้เขาอยู่เหนือกว่าคุณให้เขารู้สึกว่า คุณคลั่งรักเขามากๆคุณต้องยอมเขาทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย เขาก็กลัวว่า คุณจะแบบ เปลี่ยนใจจากเขาง่ายๆถ้าคุณไม่กลัวไม่เกรงเขาคุณก็อาจจะไม่แคร์เขาไม่สนใจเขา บางคนเขาแบบเขาข่มคุณมากๆเลยนะเขาทำอะไรที่ไม่น่ารักเลยอะค่ะ <laughs> คือไม่ได้แสดงตัวเป็นคนรักที่ดีอะไม่ได้ทำตัวแบบ เป็นคนรักที่อบอุ่นอ่อนโยนน่ารักหรือว่าดูแลคุณอย่างดีทั้งๆที่ใจเขาอะเขารักคุณนะแต่เขาไม่อยากให้คุณรู้ว่าเขารักคุณ เขาไม่อยากให้คุณรู้ว่าเขารักคุณมาก เขาพยายามแสดงออกเหมือนแบบว่าไม่สนใจอ่ะเขาอยากให้คุณคิดอย่างนั้นอยากให้คุณรู้สึกว่า เขาไม่ได้แคร์อะไรคุณมากหรอกอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะให้ตัวเองดูเหนือกว่าค่ะยกตนข่มท่าน อารมณ์นั้นแต่จริงๆในใจเนี่ยคือแบบกลัวกลัวไปหมดทุกอย่างเลยนะ กลัวถูกทิ้ง นะคะกลัวกลัวคุณแบบ ไม่สนใจกลัวคุณไม่รักเนี่ยเขาเครียดนะไม่ใช่ว่าไม่เครียด เขากลัวว่าถ้าคุณมีอำนาจเหนือเขาอ่ะก็คือเขาก็เหมือนแบบเป็นลูกไก่ในกำมือที่แบบด้วยความที่เขารักคุณมากอยู่แล้วไงแล้วก็กลัวเสียคุณไปมากถ้าคุณรู้ความลับตรงนี้ปุ๊บ เสร็จเลยเขาเสร็จเลยเขาเป็นลูกไก่ในกำมือที่คุณแบบจะบีบก็ตายจะคายก็รอด เขาก็จะกลายเป็นคนเนี้ย คือตอนนี้เขาพยายามจะเป็นคนนี้พยายามจะ แสดงอำนาจพยายามที่จะ ข่มคุณเอาไว้แต่ถ้าคุณรู้เมื่อไหร่ว่าความรู้สึกของเขาอ่ะเขารักคุณแบบนี้ เขาจะกลายเป็นคนนี้ทันที <laughs> บางทีเขาอาจจะพูดอะไรที่แบบว่าเหมือนแบบ ถ้าเธอทำตัวไม่ดีหรือทำอย่างนู้นอย่างนี้ที่ให้เขาแบบไม่พอใจไม่ถูกใจฉันจะไปกับคนอื่นนะแบบทำตัวเหมือนแบบมีตัวเลือกมากมายอะไรอย่างเงี้ยเหมือนตัวเองมีตัวเลือกมากมายอะทำเหมือนแบบ ฉันทิ้งเธอไปเมื่อไหร่ก็ได้นะฉันไม่ต้องแคร์เธอก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ย ฉันไม่ได้สนใจเธอมากมายหรอกแต่ความจริงไม่เลย ความจริงมันกลับกันเลยความจริงก็คือ คุณต่างหากที่มีสิทธิ์พูดแบบนั้นคุณต่างหากที่มีสิทธิ์จะบอกเขาว่า ถ้ายังทำตัวแบบนี้อยู่ฉันจะไปนะ <laughs> แล้วถ้าคุณทำแบบนั้นเมื่อไหร่นี่คือแบบ ขาสั่นเลยนะ <laughs> ขี้ขลาดจะตายคนเนี้ย ขี้ขลาด ขี้ขลาดนะคะ ขี้กลัว ขี้กังวล ขี้คิดมาก เนี่ย เขากลัวจะตาย เห็นไหม เขากลัวจะตาย แต่ทำเป็นนิ่ง ทำเป็นเข้ม ทำเป็นไม่สนใจใยดี ทำให้เหมือนตัวเองมีอำนาจ เสแสร้งค่ะ เสแสร้งแกล้งทำ ใจจริงลึกๆคือกลัว คือกลัว คือกังวล ด้วยความมโนเก่ง ด้วยความที่จินตนาการเก่ง แต่เขาทำผิดวิธีนะ เขาไม่รู้หรอกว่าไอ้วิธีเนี้ย วิธีที่เขาทำอยู่อะ ที่เขาทำเป็นเย็นชา ทำเป็นไม่แคร์ ทำเป็นไม่สนใจกับคุณ ทำเป็นแบบยกตนข่มท่าน ทำเป็นเหนือคุณอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะทำให้คุณเอือมระอา แล้วคุณเบื่อเขาได้ในสักวันหนึ่ง แล้วคุณอาจจะแบบว่า เออ ในเมื่อไม่แคร์ฉันขนาดนี้ ฉันก็ไม่อยู่แล้ว ฉันก็ไปแล้วก็ได้ ใช่ไหมล่ะ แทนที่เขาจะแบบ ทำตัวดีๆ ทำตัวน่ารัก เป็นคนรักที่ดีอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาไม่อยากให้คุณรู้อะว่าเขารักคุณ ว่าเขาแบบ เขารักเขาหลงคุณขนาดไหน ว่าเขามี passion ต่อคุณขนาดไหน เขาอะจริงจังจริงใจกับคุณมากนะ เขาจริงจังกับคุณมากนะ เขาไม่ได้คิดจะเปลี่ยนใจจากคุณเลยอะ ไม่ได้คิดจะทิ้งคุณไปหาคนอื่นเลย แต่ว่า ปากเขาอะอาจจะเคยพูดแบบนี้ก็ได้ เขาอาจจะเคยทำตัวเหมือนแบบ ทำตัวเหมือนเป็นคนเจ้าชู้ ทำเหมือนมีตัวเลือกเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย ทำเหมือนแบบพร้อมที่จะทิ้งคุณไปเมื่อไหร่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆไม่ได้หรอก ทำไม่ได้ คุณต่างหากที่ทิ้งเขาได้ <laughs> ก็เพราะอย่างนี้แหละนะคะ เขาถึงไม่อยากให้คุณรู้ แต่ตอนนี้คุณก็รู้แล้วอะเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ